มีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สามสิบเก้า นะครับ เพราะว่าวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับเขาเรียกว่าการลดเงิน สมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับ ช่วย สาม เดือนด้วยกันนะครับ ก็คือพฤษภาจนถึงกรกฎานะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือน ช่วยยังไงบ้างฟังครับสำหรับมาตรา สามสิบสาม นะครับ จะมีการลดเงินสมทบนะครับทั้งฝ่ายนายจ้างและก็ลูกจ้างจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยลดเงินสมทบนะครับ จากเดิมร้อยละเก้าเหลือเพียงร้อยละ หนึ่งจุดเก้า หรือว่า เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ต่อเดือนนะ ก็ย้ำว่าช่วย สาม เดือนนะครับ ก็คือพฤษภามิถุนากรกฎามาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ครับ มีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สามสิบเก้า นะครับ เพราะว่าวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับ เขาเรียกว่าการลดเงิน สมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับ ช่วย สาม เดือนด้วยกันนะครับ ก็คือพฤษภาจนถึงกรกฎานะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือน ช่วยยังไงบ้างฟังครับสำหรับมาตรา สามสิบสาม นะครับ จะมีการลดเงินสมทบนะครับ ทั้งฝ่ายนายจ้างและก็ลูกจ้างจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยลดเงินสมทบนะครับ จากเดิมร้อยละเก้าเหลือเพียงร้อยละ หนึ่งจุดเก้า หรือว่า เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ต่อเดือนนะ ก็ย้ำว่าช่วย สาม เดือนนะครับ ก็คือพฤษภามิถุนากรกฎามาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ครับ